ปั่นด้วยมือ มาดูกัน ปั่นหมูได้ไหม โอเค ล็อกแล้ว <coughs> ท่านผู้ชม ผมลองปั่นหมูนะ 1 2 3 สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมท่านเข้าสู่channel นพพรลองไปเลยครับกับผมนพพร วันนี้อยู่ในการลองไปเลยรีวิวครับ โดยสิ่งที่จะนำมารีวิวในวันนี้ได้แก่แท่น นี่ครับนี่ครับ มันคือเครื่องบดนะ เป็น2ชนิด เป็นเครื่องบดที่บดด้วยมือกับเครื่องบดที่ใช้ไฟฟ้าบดนะสองตัวนี้มีความต่างกันยังไง แน่นอนชื่อก็บอกแล้วว่าบดด้วยไฟฟ้ากับบดด้วยมือทีนี้จะมาดูว่า ตัวไหนที่มันบดดีกว่ากันใช้งานง่ายสะดวกรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอะไรดีกว่ากัน โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะบด2อย่าง นั่นคือ 1 บดกระเทียม กระเทียมมันซื้อมาแล้ว <laughs> มันพองอะนะนิดนึงอ่ะ <laughs> มองข้ามไปเดี๋ยวจะลองบดกระเทียมกับบดหอมแดงนะ มาดูว่าอันไหนดีกว่ากัน เริ่มต้น เดี๋ยวผมขอ แกะกระเทียมก่อนนะ จะระเบิดไหมเนี่ย โอเค โอเค แกะกระเทียมแล้ว แกะกระเทียมแล้ว เดี๋ยวไงก็แล้วแต่ ผมตัดแล้ว เดี๋ยวผมไปล้างน้ำก่อน แล้วเดี๋ยวว่ากัน ขอไปล้างน้ำสักครู่ครับ ล้างมาที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองบดกันเลยครับ ลองบดดูครับว่าจะเป็นยังไง เริ่มต้นผมขอใช้ บดไฟฟ้าก่อนแล้วกัน มาดูบดไฟฟ้าจะ work ไหมบดไฟฟ้าก็ มันเป็นงี้ครับท่านผู้ชม มันแยกได้นะ มันถอดประกอบแยกได้ ส่วนด้านบนเป็นส่วนมอเตอร์ ตัวชาร์จอยู่นี่นี่จุดชาร์จอยู่นี่ ที่ชาร์จอยู่นี่ ส่วนฐานด้านล่างก็คือเป็นใส่กระเทียมใส่อะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการบด อันนี้เป็นฝาปิดนะ เราก็จะมีใบมีดนี่จะมีใบมีดนี่ ทีนี้ ขอเทียบใบมีดก่อน ใบมีดระหว่างแบบไฟฟ้ากับแบบบดด้วยมือมันต่างกันนะครับ นะ คือถ้าเกิดแบบไฟฟ้าเนี่ย ผมดูแล้วความคมใบมีดมันค่อนข้างจะ คมกว่าใบมีดมันเรียวกว่า แต่มันมีแค่ใบมีด2ใบ แต่บดด้วยมือเนี่ยมันมีใบมีดถึง3ใบเห็นไหมให้ดูความต่างใบมีดถึง3ใบ ทีนี้จะบดง่ายบดยากกว่า ไม่รู้ล่ะ เดี๋ยวจะลองกัน แต่ในความคิดผมตอนนี้นะ น่าจะไม่ต่างกัน คือถ้าเกิดใช้บดผักบดกระเทียมเนี่ยผมว่ามันไม่ต่างกันหรอก แต่ถ้าเกิดมันเอาไปยุ่งกับบดเนื้อเนี่ย มันเห็นความต่างแน่นอน เดี๋ยวลองบดกระเทียมก่อนครับนะใส่กระเทียม โอเค ใส่มานี้ ใส่มานี้ ปิดฝา โอ้กลิ่นแรงที่เป้งเลยกระเทียม ปิดให้สนิท โอเค แบบไฟฟ้าเนี่ยมันจะไม่หมุนล็อกนะมันคือเสียบไปเลยจบเนี่ยมันคือเสียบไปเลยจบ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบหมุนด้วยมือเนี่ยมันจะมีล็อกเพื่อความแน่นหนาเนี่ยมันจะมีให้ลงล็อกก่อน ลงล็อกเสร็จหมุนปิดอีกทีนึงเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดเป็นแบบหมุนมือเนี่ยผมมองว่ามันจะมีความแข็งแรงและ safety มากกว่า เรามาดูเรื่องการบดกัน ใส่นะกระเทียมนี่ใส่เรียบร้อยแล้วมันลองบดกันดูครับเป็นไงกดปุ่มซะ1 2 3ปล่อยตามหลักนะกดแล้วปล่อย ละเอียดแล้วด้วยความรวดเร็วครับท่านผู้ชม บดละเอียดแล้วเรามาดูกระเทียมด้านในกัน ฮึบ โอ้นี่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  นี่ ค่อนข้างละเอียดเลยนะละเอียดมากละเอียดกว่าใช้มีดสับอีกละเอียดกว่าใช้มีดสับอีก ทีนี้ จะลองใส่หอมแดงไปบดด้วยดูว่าถ้าใส่หอมแดงไปเพิ่มเนี่ย มันจะบดละเอียดไหมนะผมใส่หอมแดงที่หัวค่อนข้างใหญ่นะ หัวค่อนข้างใหญ่เลยอะแบบพูดง่ายคือปกติใครก็ไม่บดแบบเนี้ยแต่คือ จะลองอะทำไมล่ะก็จะลองอะ ใส่ไปละลองบดดูไหวไม่ไหว บดอีกหนึ่งรอบลองดู1 2 3ไงวะ เฮ้ย ดีว่ะ เฮ้ยดีดีดีท่านผู้ชม ดีดีดี ละเอียดยิบ โอ้โห เฮ้ยมันทุ่นแรงไปเยอะมากเลยคนทำอาหารจะรู้กันอะว่า ถ้าเกิดบดด้วยมือหรือมันนั่งสับด้วยมือเนี่ยมันน่ารำคาญ แต่ที่บดด้วยไฟฟ้ามันลงฟืดเดียวจบ อันนี้ จบไปแล้วนะบดไฟฟ้ากับกระเทียม เดี๋ยวผมลองบดด้วยมือก่อน ดูสิมันจะได้เรื่องได้ราวไหม อ้าวมาแล้วใส่กระเทียมเข้าไป ใส่เยอะเลย ใส่เยอะกว่าบดด้วยเครื่องไฟฟ้าอีก หลังจากนั้น ปิดฝาหมุนให้สนิทนะครับหมุนให้สนิทเหมือนกันนะของที่บดไฟฟ้าเนี่ยมันก็มีด้านบนที่เป็นตัวที่ดึงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ นะพอดึงเสร็จตรงนี้มันจะหมุนให้เราสามารถ ปั่นตัวนี้ได้ตัวใบมีดมันได้นะแล้วก็มีถ้วยแค่นั้นแหละมันมีแค่นี้เองไม่ได้มีอะไรเลย เหมือนเล่น <coughs> ลูกข่างสมัยเด็กเหมือนดึงลูกข่างอะไรประมาณนั้นอ่ะ โอเคครับลองบดดูนะเนี่ย เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยอะ ละเอียดไหม ละเอียดนี่ ละเอียดเหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบบดไฟฟ้าหรือบดด้วยมือ มันก็ละเอียดเหมือนกันนะท่านผู้ชม ผมมองว่ามันใช้ได้เหมือนกัน ทีนี้ เดี๋ยวผมจะลองใส่หอมใหญ่ลงไปดูเอ้ยหอมแดงลงไปดู ดูว่ามันจะบด ได้ไหม แล้วผมจะใส่กระเทียมให้เพิ่มแบบเต็ม steam เลย มาดูกันเลยดีกว่า มันจะได้เรื่องไหม แบบแน่นๆเลย เพราะว่าถ้าเกิดเป็นบดมือเนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้ามันเยอะเกินไปเนี่ยมันอาจจะหมุนไม่ออกถูกไหมเพราะนั้นก็เลยต้องลองแบบนี้แหละต้องลองแบบนี้แหละ ใส่ไปนะครับท่านผู้ชม นี่ใส่ไปแล้วนะนี่ ลองบดดู 1 2 3 8 9 10 ดึง10ทีดูข้างในกันดีกว่า 1 2 3เรียบร้อยท่านผู้ชม เฮ้ยมันบดกระเทียมได้บดหอมแดงได้ใส่เยอะไงมันก็บดได้ อยากรู้จริงๆแล้วอ่ะ บดเนื้อหมูได้ไหม เดี๋ยวขอตัวลงไปเอาเนื้อหมูสักครู่แล้วเดี๋ยวผมจะบดให้ดูครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม เอาเนื้อหมูมาแล้วนะตอนนี้ผมเตรียมเนื้อหมูแล้ว คือเมื่อกี้ผมไปล้าง ถ้วย ปั่นมา มันมีจุดที่เห็นความแตกต่างชัดเจนอ่ะนะคืออย่างที่บอกเมื่อกี้ครับเครื่องปั่นไฟฟ้าเนี่ยมันแยกเป็น3ส่วนถูกไหม1 2และก็3ช่วงระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้ากับที่ปั่นเนี่ยมันมีฝาปิดซึ่งฝาเนี่ยเวลาปั่นกระเทียมอะไรเนี่ยมันก็จะเปื้อนแค่ฝาซึ่งสามารถถอดออกไปล้างได้ แต่ เครื่องปั่น ด้วยมือ ชิ้นส่วนเป็นงี้ถาดรองนะ ตัวใบมีดแล้วก็ฝาปั่น ฝาปั่นมันถอดไปล้างไม่ได้คือมันถอดแยกตัวปั่นกับตัวนี้ไม่ได้มันรวมเป็นซี่เดียวกันเพราะนั้นคือ ด้านบนต้องล้างแล้วน้ำอาจจะไปขังอยู่ด้านใน เพราะว่าตัวนี้มันมีทางเข้าถูกไหมมันมีทางเข้าด้านในเชือกอยู่ด้านในน้ำอาจจะเข้าไปขังและอาจจะเกิดเชื้อราที่เชือกได้ นี่คือข้อด้อยของตัวปั่นด้วยมือนะนี่คือข้อด้อยของตัวปั่นด้วยมือนะ โอเค ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวผมจะลองปั่นเนื้อหมูดูครับ ลองเลยละกันเอาผมขออนุญาตไม่ล้างฝานะเดี๋ยวขอล้างทีเดียว เอาเนื้อหมูกับ ขออนุญาตใช้มือนะครับเอาเนื้อหมูเป็นหมูชิ้นนะหมูชิ้นแบบนี้นะคือเป็นหมูสไลด์แหละหั่นมาแล้วส่วนหนึ่งนะลองดูว่าแบบนี้มันจะขาดไหม ถ้าแบบนี้ไม่ขาดแบบเป็นชิ้นๆใหญ่ๆเนี่ยก็เลิกเลยมันต้องย่อยให้เล็กกว่านี้ถึงจะปั่นได้ลองดู ใส่ไป ปั่นด้วยมือมาดูกัน ปั่นหมูได้ไหม โอเคล็อกแล้ว <coughs> ท่านผู้ชม ผมลองปั่นหมูนะ1 2 3ได้ไหม ได้อยู่ครับ ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ ดูผล นี่เลย เป็นยังไงบ้าง ได้ เท่ากับว่า เครื่องปั่นด้วยมือเนี่ย มันสามารถใช้บดหมูได้ แต่หมูที่จะใส่ไปต้องชิ้นเล็กหน่อยนะครับ เนื้อที่ของหมูเนี่ยมันต้องมีเนื้อหมูอ่ะขนาดมันต้อง ใหญ่ไม่เกิน1 ใน 3ของพื้นที่ด้านใน ไม่งั้นมันจะมีพื้นที่ให้ใบมีดหมุนเพื่อปั่นนะ โอเค เดี๋ยวผมขอลองเครื่องปั่นไฟฟ้าบ้าง แต่หมูที่ผมเอามามันชิ้นใหญ่เกินอ่ะ เพราะนั้นผมขอตัดหมูก่อนนะ นี่ ขอตัดเนื้อหมูก่อน เอาแค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อน เพราะว่ามันจะได้พอดีกับเครื่องปั่นไฟฟ้าไง นี่1 ใน 3เห็นไหม1 ใน 3นะ1 ใน 3หลักการเดียวกันเลย ใส่ไป ปิดฝา แล้วก็ปิดฝาอีกหนึ่งที ดูครับ จะกดแล้วนะ ไปไป 1 2 3ได้ไหมอ่ะ ได้ไหมเฮ้ย ได้ เฮ้ย ได้ว่ะ เฮ้ย เครื่องปั่นไฟฟ้าก็ปั่นหมูได้ นี่เอ๊ะ และออกมาละเอียดดีด้วย เฮ้ย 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 ไม่ธรรมดา เดี๋ยวผมขอลองชิ้นใหญ่กว่านี้ดีกว่า ผมเอาชิ้นที่เหลือจากการตัดเมื่อกี้ใส่ไปดีกว่า แล้วดูว่าแบบไฟฟ้าเนี่ยมันจะสามารถหั่นชิ้นใหญ่ขนาดนี้ได้ไหมนะท่านผู้ชมดูนะ นี่คือถ้วยของสายไฟฟ้าถูกไหม ถ้วยของเครื่องปั่นไฟฟ้า และนี่คือขนาดชิ้นของหมูเนี่ย ใส่เข้าไป <laughs> เต็มแน่นเอียดเลยเนี่ย ดูดิ ผมลองดูหน่อยว่าแบบเนี้ยรอดไหม ใจนะ ไม่รอด ใจคิดว่าไม่รอด ลองดู ไม่น่าได้ว่ะ 1 2 3มันหมุนได้นะ ผมยังไม่ได้มองนะ ผมยังไม่มองเต็มๆนะ ปล่อยให้มันหมุนก่อนนะ ถ้าหมุนได้ก็คิดว่าได้แล้วล่ะ เปิดดู เป็นไงบ้างวะ ได้ครับ ได้ ชิ้นใหญ่หน่อยก็ได้อะ เฮ้ยดีสรุปคือมันสรุปแล้วตอนแรกที่ผมบอกว่ามันใช้ปั่นเฉพาะ ผัก กับ พวกกระเทียมอะไรเงี้ยเอ้ยผมคิดไปเองว่ะขอโทษเลย พอได้ลองจริงถึงรู้ว่าเฮ้ยของเขาดีจริงอ่ะ เขาปั่นเนื้อหมูก็ได้ แต่ต้องหั่นหน่อยนะ มันไม่ใช่ใส่หมูแบบหนาๆนะ ผมมองว่าถ้าหมูชิ้นหนาปั่นไม่ได้ แต่นี่คือมันบางหน่อย แผ่นมันใหญ่จริง แต่มันบางระดับหนึ่งเพราะนั้นน่ะได้ เพราะนั้นถ้าเกิดเอาหมูแบบหั่นสไลด์หนานิดๆหน่อยๆอ่ะมาปั่นเป็นหมูบดได้ แต่ผมมองว่าถ้าเอาหมูชิ้นใหญ่เนี่ยไม่รอดครับท่านผู้ชม ถ้าหมูชิ้นใหญ่ไม่รอด เนี่ยผมลองดูนะ เดี๋ยวผมจะลองแรงต้านนะ ถ้าเกิดใส่หมูขนาดเนี้ย แรงต้านในเครื่องปั่นอ่ะมันเป็นยังไง อันนี้คือมันสับมาระดับหนึ่งแหละ เพราะนั้นคือแรงต้านมันน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ จะลองดูว่าหมุนด้วยมือออกไหมเดี๋ยวลองดู <coughs> ไม่ได้ครับ ไม่ได้ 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 คือถ้าเกิดใส่หมูเยอะเกินไปเนี่ย ถ้าเกิดพื้นที่ขนาดเนี้ย ถ้าเกิดใส่หมูจนเหลือพื้นที่ในนี้ขนาดนี้ เครื่องปั่นด้วยมือปั่นไม่ไปครับ เครื่องปั่นด้วยมือปั่นไม่ไปนะ ต้องลดปริมาณหน่อยนะครับผม โอเค เพราะว่าอย่างว่าเนี่ยมันต้องใช้แรงดึง แล้วมันมีเชือกอยู่ สามารถดึงได้ไหม ดึงได้ แต่โอกาสที่ดึงจนเชือกขาด จนเชือกที่ดึงขาดมันก็มี เพราะนั้น ผมไม่แนะนำให้ ใช้เครื่องนี้บดหมูในปริมาณเยอะๆนะ ถ้าบดก็ต้องบดทีละน้อยครับ ได้ ถ้าบดทีละน้อยได้ วันนี้ก็รีวิวสั้นๆประมาณนี้ครับผม ผมนพพร Channel นพพรลองไปเรื่อย วันนี้ขอลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคราวหน้าเรามีอะไรมารีวิวกัน เดี๋ยวมาดูครับ แต่วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย